สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าวันนี้เปลี่ยนร่างเหรอคะมาเป็นพี่เดชเหรอคะ
วันนี้เป็นพี่เดชครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเออเหมือนแบบดูตามชุดลุควันนี้อะไรครับ
เออ
ลุคมีความเท่ๆก็เลยแบบเสยผมหน่อยอะไร
เออพี่เดชก็เลยโชว์ step เต้นวันนี้หลายรอบ
ก็เลยโชว์ step เต้นนะครับ แต่ว่าท่าเต้นเนี่ยจะเป็น feel แบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยอะไร มีความ feminine
เออ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างงานวันนี้
เป็นยังไงมาร่วมงาน
มาร่วมงานกับโอริโออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
สนุกสนาน
โอริ
รู้ไหม
ยังไงบ้าง
โอ
มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
เรา
ก็สนุกมากครับวันนี้คือเป็นการมาเจอผู้คนนะครับผมแล้วก็รู้สึกแบบงงๆนิดนึงนะครับ มามาคนเดียวแล้วก็อยู่กับพี่ๆ PERSES เนี่ยแล้วก็
อ่า
ตื่นเต้นเพราะว่าแบบปกติเราจะมาแบบ 12 คนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอรอบนี้เนี่ยมาคนเดียวก็เป็นอะไรที่สนุกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ
อืม
มีการ battle battle ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
มีการ battle ด้วยแล้วก็พี่เขาก็ชงมาเยอะเหมือนกันนะฮะก็ให้เต้นอะไรอย่างงี้ก็สนุกมากๆครับ
โอริโอเราชอบรสไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบรสไหนพิเศษเหรอครับก็จริงๆจริงๆชอบทุกรสนะครับแต่ว่ามันมีรสใหม่ที่เพิ่งออกมาก็คือรสมัชเมลโล่ก็คือเป็น
ว่า
ซองสีชมพูนะครับผมก็คือรสนี้จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรมีกลิ่นความเป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยกินมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าลองชิมยังคอปเตอร์ลองคอปเตอร์ลองชิมยัง
ชิมแล้วครับ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
เป็นไงบ้างเป็นไง
มันมันมีความแบบมัมันมีแบบกลิ่นแบบอธิบายไม่ถูกกลิ่นแบบ
ผลไม้
ความมัชเมลโล่อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่
เออเข้า
า
า
มา
ว่า
หวานหอมหวาน
หวานหวานหอมหวานหอมหวานครับ
เปรี้ยว
เห็นเมื่อกี้มีการแบบแกะกล่องจุ่มด้วย
เปรี้ยว
แกะกล่องจุ่มนะครับก็
เออ
ได้ค่ะ
คือจุ่มมาได้ตอนแรกก็แบบ ถ้าสมมุติได้ใครสักคนนึงเนี่ย แบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยสรุปก็คือได้ทุกคนเลย
เออ
เออ
ในการ์ดเดียวก็คือแบบเป็น all member เลยครับ
เออเพราะหลายคนก็ลุ้นว่า เอ๊ะจะจะได้ใคร
จะได้ลูกน้อง เอ
ได้
อ
เออ
ลองแกะยังเราลองแกะยัง
อะไรนะครับ
เราลองแกะดู
เราแก่ยัง
แกะด้วย
ได้ได้ใครได้ใคร
แกะไปแล้ว
ได้
ได้ได้เขาบอกแล้วไง
ได้ได้ได้ทุกคน
อ๋อเหรอ
อ้าวหนูตื่นยังลูก
โอ้ย
เดี๋ยวแล้ว
คือในหนึ่งหนึ่งการ์ดมีทุกคนเลย
เออ
อ่
รวมกัน
ยังยังอยู่มามี
าแต่ในใจมีไหมคะ ใน
ใช่
ในใจเราแบบว่า
ในใจเหรอ
เอออยากได้ใครเป็น
เอออยากให้ใคร
จะจิ้มใครไหม
พิเศษอะไรเงี้ย
แกะนะ
น้องสาว
เออ
เออ
ชิกิต้าดิครับ น้องสาว
เออ
อ่ะไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
อ่ะ
แหมทุกคนก็รู้นะครับ
อ๋อ
อ่า
เออ ฝากหน่อยนะใคร
ฝาก
เอาฝาก
ฝาก
อยากว่า
หน่อยฝาก
หน่อยโอ
มีคน
หน่อย
ริโอยังไงคะ
ร่วมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะทำไง
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมไปลองเอ่อซื้อ Oreo กันนะครับผมแล้วก็มาลองจุ่มกันดูครับว่าได้ใครแล้วก็ลองแท็กมาอวดกันก็ได้หรือว่าโพสต์ลงในแอป X หรือว่าแอปอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นแบบแบบ challenge ว่าแบบสุ่มแล้วได้เจอใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
รถใหม่เนาะมาเดโลเนาะ
รสใหม่ด้วยมาร์ชเมลโล่นะครับผมก็จริงๆอร่อยทุกรสนะครับ แต่ว่าอยากให้ลองซื้อให้หลากหลายรสอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าแบบรสชาติมันต่างกันยังไงนะครับ
อ่าอ่าวันนี้นอกจากแฟนๆที่มาให้กำลังใจเห็นว่ามีน้องตัวเล็กมาให้กำลังใจด้วย
ใช่ครับ นอกจากแฟนๆให้กำลังใจครับ ก็เปอร์งงเหมือนกันคือเปอร์อะไม่รู้ว่าแม่มา ไป
อ่า
อ่า
เห็นจากในทวิตว่า เอ้ย เอ้าแม่กับเคเดนมาแล้วก็แบบครอบครัวมามีป้ามีแบบคุณยายมาอะไรเงี้ยก็งง
อ่า
ก็เลยก็เลยแบบโทรเรียกให้มามีเนี่ยมาห้องแต่งหน้า
อ่า
แล้วก็มาเล่นกับเคเดนแป๊บนึงอะไรครับก่อนมางาน
ได้เติมเติมพลังไปเยอะไหมฮะ
เติมพลังครับเคเดนนี่กำลังแบบอันนี้เลยหน้าฟัดเลย
อ่า
อืม
คือแขนเริ่มเป็นป่องๆแล้วครับแบบอ้วนๆ
คือมันเที่ยวอะเหรอหรือว่า
นี่เราเราไม่ได้
มันเขี้ยวมันเขี้ยวครับ
เราไม่ได้เจอกับน้องนานไง
ก็จริงๆจะเจอแบบว่าศุกร์เสาร์ครับผมศุกร์เสาร์ก็เจอแบบอาทิตย์ละสองครั้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
พัฒนาการเขาเป็นไงบ้าง
พัฒนาการของเขาล่าสุดนี้ผมจับเขาอย่างงี้เพื่อให้เขาเดินแต่ว่าน่าจะเร็วเกินไป
เออ
เรา
คือเพิ่งสามเดือนอยู่ก็เลยเอ้ยสี่สี่ห้าเดือนแล้วประมาณนี้ก็ยังเดินไม่ได้ครับ
เออ
คือพี่ใจร้อนแล้ว
ใจร้อนคืออยากอยากแบบเอาน้องมาฟัดละแต่ว่ารอให้น้องโตกว่านี้สักนิดนึงก่อน
เห่อไหมคะพี่ชายคนนี้เห่อไหม
เออครับคือเห็นทีไรผมก็อยากเข้าไปหอมน้องตลอด เพราะว่ากลิ่นเด็กนะเนาะมันหอม
เออ
เออ
เออ story ตอนนี้
เขาจำเขาจำเขาจำหน้าเราได้ไหม
ผมผมคิดว่าเขาน่าจะจำได้นะ เพราะว่าเห็นทีไรเนี่ยเขาก็จะมีอาการเริ่มละปกติตอนแรกคือยิ้มอยู่
เออ
เห็นหน้าเราปุ๊บเริ่มเริ่มบึ้ง
อ้าว
เออกลัวโดนแกล้ง
กลัวโดนแกล้งกลัวโดนแกล้ง
คือเดี๋ยวนะ
เราน่าจะไปแบบเออหยอกน้องบ่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเปิ้ลร้องเพลงให้เขาฟังเนี่ยเขายิ้มนะ
อ๋อ
เออ
ต้องร้องเพลงก่อนถ้าทำหน้าเฉยๆเนี่ยเขาจะเขาจะเริ่มแล้วพี่คอปเปอร์อะไรอาจจะคิดในใจอะไรเงี้ย
เออ
แสดงว่าเขาชอบฟังเพลงที่เราร้อง
น่าจะชอบฟังเพลงนะครับคือล่าสุดเปิ้ลแบบไปเอ่อ live session กับพี่วงแบมมาแล้วทีนี้แม่ก็เปิดให้เคเดนฟังแล้วเคเดนก็ยิ้ม
แสดงว่ารับรู้แล้ว
รับรู้แล้วว่าเขาน่าจะชอบเหมือนกันชอบฟังเพลง
อ่ะเราไม่เปิดของเราบ้างเหรออะไรเงี้ยเผื่อแบบเวอร์ชันเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นจริงๆเป็นเวอร์ชันที่เปอร์ไปไปร่วมกับพี่เขาอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าเขาคิดว่าเคเดนน่าจะเป็นคนชอบฟังเพลงเหมือนกัน
อ่า
ปกติคนเราจะฟัง
มัน
Baby Shark อะไรอย่างงี้เราเป็นเพลงผู้ใหญ่ไปเลย
ไม่เราเรานี่เลยเราร้องให้เขาฟัง
เออเออ
เราฉีกเหรอฉีกฉีก
ฉีกเลยครับ
เปลี่ยนทีเลย
รีบอยากให้น้องโต
ใช่ครับได้ตัวไว
แต่แต่แต่ก็คือแบบว่าทางบ้านก็คือตอนนี้ก็คือ
เออกันหมด
ๆคือกันหมดครับ จริงแบบว่าเจอเจอต้องแบบต้องฟัดอะไม่มีใครไม่เจอแล้วไม่ฟัดไม่ได้
อืม
เป็นเป็นคนที่ชอบแบบเล่นกับน้องแบบ
เล่นกับเด็กอยู่กับเด็ก
จริงชอบชอบเล่นครับเพราะว่าจริงๆก็เก็บกดเหมือนกันครับเพราะว่าอยู่ที่เจ็ดแปดเก้าเนี่ยพี่ไทยก็ชอบมาทำอย่างนี้กับเปอร์นะครับเปอร์ก็เลยไปลงกับน้องนะครับ
อ่า
ก็คือวัดชอบเหมือนกับว่าเห็นแล้วมันหมั่นเคี้ยวหรือว่ายังไง
เห็นแล้วมันคือเข้าใจความรู้สึกพี่ไทยแล้วคือพี่ไทยเนี่ยอาจจะเห็นเปอร์แบบว่าด้วยความที่เปอร์เนี่ยอาจจะกลิ่นกลิ่นดี
เออ
มีความตัวหอมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบแบบเออมาเล่นกับเปอร์ก็เลยเออเข้าใจความรู้สึกพี่ไทยว่าอ๋อการเล่นกับแบบคนที่แบบเราเอ็นดูเนี่ยเป็นยังไง
เนี่ยมันก็เลยเป็น moment เนี้ยที่ตอนนี้มันเป็นไวรัลอยู่
ตอนนี้คือทุกคนถามว่าคุณกับใครคือยังไง
พี่ไทย เออคือแบบพี่ไทยเติมเติมเปอร์เยอะมาก
อ๋อ เติมเติมเปอร์ คือเอาจริงๆก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาน่าจะชอบหยอกผมนั่นแหละผมก็
อ่า
ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาแค่แบบเล่นตัวนิดนึงนะครับ
แต่แต่ว่าเวลาเขาออกแล้วแต่ละครั้งเขาเหมือนมันเคี้ยวนะ
มันเคี้ยวครับบางทีเขาอาจจะเห็นผมไปเต็มๆก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจ
เออ
อาจจะเหมือนหมาเขา
แต่ว่า
เออ
เปิ้ลก็ไม่ได้ยอมเขาขนาดนั้นนะ
ก็ไม่ได้ยอมขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงๆคือเวลาเขาหอมผมเนี่ย บางทีเขาชอบแบบ บางทีมันจะมีน้ำลายนิดนึงครับ
อืม
ผมก็บอกว่าเวลาเวลาที่เขาจะหอมผมเนี่ยเขาต้องเม้มปากนะครับ
แล้วยังไง อ่
อ่า
ต้องแบบนี้
า อืม
จะได้แบบสะอาดๆหน่อย
อืม
แล้วแต่มัน
เราชินหรือยังตอนนี้เราชินไหม
ตอนนี้ก็ต้องบังคับตัวเองให้ชินนะครับผมอ่า
ฝืนเหรอเป็นเรื่องฝืน
แต่มันก็มันไม่ใช่แค่พี่ไทยอะตอนนี้มันมันเหมือนแก้มสาธารณะแล้วว่าหลายคนก็คือ
ก็ก็จริงครับ
จะเติมเปอร์อย่าง
เออ
คือผมว่าผมต้องเล่นตัวกว่านี้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเขาเรียกอะไร
เดียวเลย
value มันจะไม่มีผมต้องเล่นตัวหน่อย
เออ เก็บเก็บเก็บค่าตัวไหมเก็บค่าตัวไหม
เออต้องเก็บเก็บ เก็บค่าตัวไหมครับ
เออ
ผมว่าผมเอาเก็บไว้เป็นเอาคืนเขาเรื่องอื่นดีกว่า
เออ
รอเลยเนาะ
ได้ครับ
คือใครในวงที่แบบชอบของออมา
เดี๋ยว ไม่ใช่เลย
เติมเราสุด เติมเราแบบ
ก็ต้องเป็นพี่ไทยแหละครับคนนี้เขาไม่สนอะไรเลยครับ มีกล้องหรือไม่มีกล้องเขาก็จะทำครับคนนี้ ทุกที่ทุกเวลาจริง
หรอ ถามเขาไหมอะถามในวง
ไม่เลยถามเขาว่าเออเกิดอะไร
ทำ
เออ
ทำไมเขา
ทำไม
ขยัน
เขา
ถามไหมในวงว่าทำไมถึงชอบหอม
ทำทำไมขยันทำ
ๆบางทีผมอาจจะเป็นคนเดียวในวงที่เขากล้าทำแบบนี้
แก้มเรา
อ่า
หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อ่า
อาจจะมีทีมมีคนหนึ่งที่ทำแต่
เออ
อ่ะพีมพีม
พอเจอผมปุ๊บแล้วอ่ะผมอาจจะเล่นด้วยกับเขาสักแป๊บนึงเขาเลยแบบเล่นกับผมอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่กล้าทำกับบางคน
แต่ แต่พิมเขาจะไม่เชิงหอมอะเขาชอบมาหยิกแก้มไง แต่ว่าอันเนี้ยเขาหอมไง
ใช่ ก็อันนี้ผมว่าต้องไปถามพี่ไทยแล้วว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ก็อาจจะเล่นกับเอเอไม่ได้เอเอไม่ตอบไม่ตอบกลับ
เออเอก็อาจจะอาจจะแบบหึอาจจะมีแบบปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
อ่า
ใครคนไหนที่ไทยเขาไม่กล้าทำ
อ่ะ
ฮะคนไหนที่เขาไม่กล้าทำใช่ไหมครับ
มีมี
เออ
มีมีอยู่แล้วผมว่าใครอะไร
คนนั้นใช่ไหม
คนนั้นแหละ
คนนั้นแหละคนนั้นแหละจะดี
คนนั้นแหละ ทุกคนรู้ว่าใครครับ
เออแต่ว่าแบบว่ามีไหมที่แบบช่วงเวลาที่เราแบบเอ้ยอย่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
พักก่อนขอพักก่อน
ก็มีครับตอนที่แบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยครับ
เออ
คือสมมุติอย่างวันนี้ถ้าสมมติเขาอยู่แล้วเขาจะมาหอมผมผมก็จะบอกว่ารอก่อนรอจบงานก่อนเพราะว่า
อ่า
บางทีเนี่ยแป้งมันหลุด ผมก็แบบบางทีแบบเห็นใจพี่ช่างแต่งหน้าว่าเออพี่เขาจะได้ไม่ต้องแต่งหน้าใหม่จะได้ไม่ต้องแบบตบแก้มให้อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่ารอก่อน
เดี๋ยวนะพี่เขาหอมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
หอมแรงบางทีผมแต่งหน้าอยู่แบบจะมาหอมอะไรเงี้ยแล้วก็ถามพี่ช่างพี่ไทยก็ถามพี่ช่างแต่งหน้าว่าเออหอมได้ไหมครับอะไรเงี้ย
อืม คือเครื่องสำอางเราหลุดไปกับปากเขาเลย
ก็จะหลุดไปครับผมว่าก็เศร้าอยู่เหมือนกัน
เติมมีเอา เติมมีเอาคืนไหม
มีเอาคืนไหมครับ
มีเอาคืนไหม
มีครับก็มีบีบแก้มเขาบีบอย่างเดียวแล้วก็ลูดออกมาด้วย
อ่ะ
เอาคืน
อ่ะไอ้ไปเออ
วงวงนี้ชอบความรุนแรง
พี่ขออีกนิดนึงมันเป็นตอนนี้มันเป็นฉายาในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แมวเซา
แมวเซา
แมวเซาคือเราติดนอนมาก
อ๋อผมขี้นอนใช่ไหม
เผลอไม่ได้เลย
เผลอไม่ได้เลยผมต้องชอบนอนครับ เพราะว่าคือด้วยความที่ช่วงนี้แบบว่าเปิดเทอมเนาะแล้วก็งานงานซ้อมที่หลังบ้านก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแบบงานที่มหาลัยอย่างเงี้ยก็ต้องเขาเรียกว่าเหมือนเราตอนนี้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้แล้วเราต้องทำไปพร้อมกัน
balance
พอทำพร้อมกันปุ๊บเราก็เลยจะแบบมีเวลา gap ว่างช่วงไหนแล้วเราก็จะพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
โอเคนะ
อ้าวเขาก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของดราม่าของค่ายกับเอ่อที่เกิดกับเอเอ
ครับผม อ๋อ กับเอใช่ไหมครับ
เออเราเป็นไงบ้างได้ได้คุยกับน้องบ้างไหมเกิดอะไรขึ้น
ก็เอาจริง ๆ ก็รับรู้นะครับ แล้วก็มีการอ่ะถ้าเปอร์พูดถึงเรื่องเรื่องของเปอร์แล้วกันส่วนตัวเปอร์ก็คือเวลาสมมุติมีเรื่องงานอะไรมาอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะเข้ามาเช็คก่อน แล้วก็จะมาถามว่าเราคิวได้ไหมหรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีบางงานที่บางทีเราอาจจะต้องเลือกเลือกเรียน
อืม
เพราะว่าเหมือนเราก็ต้อง manage นะครับแบ่งกันว่าเราจะเลือกเรียนหรือเลือกงานอะไรเงี้ยบางทีบางทีเรารับพร้อมกันไม่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาจริง ๆ ก็ เขาเรียกว่าอะไร ผมก็อยู่ข้างเอตลอดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้รู้รายละเอียดเรื่องเอขนาดนั้น แต่ว่าก็มีแบบคอยอยู่ข้างๆเขาเนี่ยแหละครับ
พอค่ายมันมีมาตรการออกมาอย่างเงี้ยเราจะต้องจะต้องเตรียมตัว
มันมีคือผมว่ามันคือการที่แบบเขามาเช็คเราก่อนว่างานนี้เราโอเคที่จะรับไหมมากกว่า
อืม
แปลว่าจริง
ใช่
ๆ การรับงานหมายถึงว่ามันก็ต้องหมายถึงเขาก็ต้องมาถามเราด้วยว่าเราโอเคกับงานของเรา
ใช่ ใช่ครับบางบางทีคืออย่างอ่ามันอย่างตัวอย่างคือเปอร์จะมีงานหนึ่งที่เช็คมา แล้วมันติดกับเรียน แล้วทีนี้เปอร์อะลาไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
บางทีก็ต้องก็ต้องเลือกเรียนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าการตัดสินใจเป็นการตัดสินใจร่วมกัน
ผมว่ามันคือการตัดสินใจร่วมกันของทั้งทั้งตัวตัวค่ายด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยอะไรเงี้ย
ตัวศิลปินด้วย
ใช่ครับ
เจอความผิดพลาดบ่อยไหมครับที่แบบเหมือนว่าเฮ้ยไม่ได้เช็คมาแต่พอดีเราติดงานหรือว่าอะไร
บางทีคือผมก็ต้อง weight น้ำหนักว่างานงานนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นงานรวม 12 เนี่ยแล้วมันสำคัญมากจริงๆผมก็ต้องเลือกที่จะแบบอาจจะต้องเสียสละการเรียนของผมเพื่อที่จะไปร่วมกับเพื่อน แต่ว่าถ้ามันเป็นงานแบบเอ่องานที่อย่างเช่นแบบที่มันสามารถแบบเราเราเรา weight ได้ว่าเราเลือกรับหรือไม่รับอะไรเงี้ยเราก็จะแบบลองมาคิดอีกทีว่าเราจะรับไหมอะไรเงี้ย
ในตอนนี้ถือว่า happy กับการที่แบบการจัดสรรงานตอน
เอาจริงๆทุกวันนี้ก็โอเคกับการใช้ชีวิตนะครับ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับ ก็คือมันต้องแบ่งเรื่องเรียนกับเรื่องเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรชีวิตก็มีการแบบผจญภัยดีครับสนุกดีได้แบบลุ้น
ประสบภัยเลย
ลุ้นในทุกๆวัน
ชอบชอบชอบเออ
ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เจออะไร
เออคือลุ้นกันไป
ใช่ ลุ้นกันไปครับในแต่ละวัน
โอเคนะคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เปิ้ลเปิ้ลมองตรงก่อนลูกมองตรงก่อนมองตรงวิดีโอ
insert ก่อนนะคอปเปอร์